สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกับ พ่อหมอเสรีอีกเช่นเคย ในการทำนายไพ่ยิปซี ของ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ งั้นท่านที่เกิดวันจันทร์ก็แวะเวียนกันเข้ามาดูมาชมกัน ว่าในเกณฑ์ชีวิตเจ้าชะตาของท่าน ของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ดูไว้รู้ไว้ก่อนล่วงหน้า เป็น สิ่งที่ดี ใครที่เกิดวันจันทร์ก็ แวะเวียนกันเข้ามานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วย หมายถึงคนที่เกิดวันจันทร์ เกณฑ์ชะตาเป็นคน มีเงินมีทอง มีความขยันหมั่นเพียร มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนมุมานะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถที่จะ พัฒนาธุรกิจการงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ครับ มาดูไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่ ห้าไม้เท้า คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนขยันอุตสาหะ ทำการทำงานขยันขันแข็งไม่ย่อท้อ กับสิ่งที่เกิดขึ้น มีความมุมานะบากบั่นเป็นคนต่อสู้ เพื่อให้ ตัวเอง ก้าวเข้าไปยืนอยู่แถวหน้า ถึงแม้ว่า ปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามา จะมากน้อยเพียงไรก็แล้วแต่คนที่เกิดวันจันทร์ก็ไม่เคยย่อท้อ ต่อสู้เพื่อที่จะคว้าชัยชนะมาในชีวิตให้จงได้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นคนที่ขยันขันแข็ง รับผิดชอบต่อครอบครัว มีความมุมานะ มีความทะเยอทะยาน คนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้อาจจะต้อง ใช้กำลังมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีการมีงานเข้ามาไม่ขาดสาย เพราะฉะนั้นการงานที่ทำในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวไว้ด้วย ระมัดระวังคำพูดคำจา มีความอดทนอดกลั้นเพิ่มมากขึ้น เพื่อไม่ให้กระทบต่อการงานที่ทำ ไพ่ใบที่3เป็นไพ่10ถ้วยนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ หลังจากที่มีงานเข้ามาอย่างหนักหน่วง สุดท้ายคุณก็ได้รับรางวัลชีวิตก็คือความสำเร็จ มีการเฉลิมฉลองมีชัยชนะในการงานที่ทำก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี การงานการเงินก็เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ อาจจะมีโชคฟลุกคนที่เป็นโสดอาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะ เพราะฉะนั้นลองหันดูคนรอบข้างของท่านดูว่ามีใครที่แอบมองคุณอยู่หรือเปล่านะนั้นคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะมีความสุขสมอารมณ์หมายนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ทั้งหน้าที่การงานสำเร็จลุล่วงด้วยดีความรักก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย การเงินก็ไม่ต้องพูดถึง เป็นคนที่มีความโชคดีอีกคนหนึ่งในสัปดาห์นี้ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีสุขสมอารมณ์หมายตามที่ตัวเองปรารถนา ให้กำลังใจทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ